สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบัสทัวร์บายโสเลนะครับวันนี้โสเลก็จะพามาอัปเดตนะครับรถสองแถวนะครับผมสุรินทร์ไปกะโพนะครับหรือที่รู้จักกันนี้ก็คือหมู่บ้านช้างนะครับผมใครที่จะเดินทางไปเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับก็ที่บขสสุรินทร์ของเรานะครับก็มีรถสองแถวให้บริการอยู่นะครับผมก็จะเป็นรถสองแถวคันสีนี้นะครับผมนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับที่ จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนนะครับก็จะมีงานใหญ่นะครับผมก็คืองานช้างนั่นเองนะครับผมก็จะมี การจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับใครที่อยากจะไป ชมช้างนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมก็มาใช้บริการรถสองแถวคันนี้นะครับผมก็อยากไปดูช้างไปเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับผมก็สองแถวที่บขสสุรินทร์ก็มีให้บริการเหมือนกันนะครับซึ่งเวลานะครับเวลาที่ไปสอบถามมาแล้วนะครับก็จะมีอยู่สองเที่ยวที่แน่นอนนะครับก็คือ เก้าโมงสี่สิบห้า นะครับรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นก็จะเป็น สิบหกสี่สิบห้า นะครับผมอ่านะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ จากต้นทางสุรินทร์ไปหมู่บ้านกระโพนะครับมีอยู่สองเที่ยวนะครับผมก็คือ เก้าโมงสี่สิบห้า และ สิบหกสี่สิบห้า นะครับที่แน่นอนนะครับสองเที่ยวนะครับส่วนจากกระโพมาที่ บขสสุรินทร์นะครับผมก็จะมี เที่ยวเวลา หกโมงครึ่งนะครับหกโมงเช้านะครับผมแล้วก็บ่ายสองโมงครึ่งนะครับผมก็จะมีอยู่เที่ยวอยู่สองเวลานะครับผมที่จะให้บริการนะครับผมนี่นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับไปเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับผมอยาก ชมช้างตัวเป็นๆอยากดูการใช้วิถีชีวิตของช้างนะครับผมไปเที่ยวหมู่บ้านช้างนี่ได้เลยนะครับรถสองแถวหมู่บ้านกระโพนะครับผมอ่านะครับผมก็จะเป็นรถประมาณนี้นะครับก็ถ้าสงสัยหรือ อ่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวทางโสเลก็จะหาข้อมูลมาให้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมนะครับผมอยากเที่ยวหมู่บ้านช้างก็นี่เลยนะครับสองแถวหมู่บ้านกระโพนะครับผมอ่านะครับผมก็ ยังไงนะครับผมก็ ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่แบบว่า เทศกาลงานช้างนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวหมู่บ้านช้างด้วยนะครับช้างก็จะได้มี กำลังใจในการแสดงนะครับผมอ่านะครับใครที่อยากไปดูช้างแสดงนะครับต้องนี่นะครับผมหมู่บ้านช้างสุรินทร์กระโพนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้โสเลก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาอัปเดตข้อมูลให้นะครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องบัสทัวร์บายโซเลนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม